ปุถุชนคือผู้ยึดถือเต็มที่ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้ยินได้ฟัง ไม่ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้เห็นหมู่สัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมเข้าใจ ดิน น้ำ ไฟ ลม โดยความเป็นดิน น้ำ ไฟ ลม เมื่อเข้าใจดินน้ำไฟลม โดยความเป็นดินน้ำไฟลมแล้ว ย่อมหมายมั่นดินน้ำไฟลม ย่อมหมายมั่นในดินน้ำไฟลม ย่อมหมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลม ย่อมหมายมั่นว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้ เขาย่อมเพลิดเพลินยิ่งต่อดินน้ำไฟลม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เราขอตอบว่า เพราะว่าดินน้ำไฟลม เป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นยังไม่ได้รู้รอบดังนี้แล